สวัสดีครับ คืนนี้ผมอยากให้คุณวางทุกเรื่องราวที่วุ่นวายของวันนี้ลงชั่วคราว ปล่อยให้หัวใจได้พักเหมือนวางของหนักลงจากบ่า เรื่องเล่าคืนนี้ไม่ใช่เรื่องของคนพิเศษ ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ใหญ่โต แต่เป็นเรื่องของความดีเล็กๆ ที่เดินทางเงียบๆผ่านกาลเวลา และกลับมาในวันที่คนคนหนึ่งไม่เหลือใครเลย คืนนี้ลองฟังไปช้าๆ แล้วบางทีคุณอาจเห็นคำตอบของคำถามที่หลายคนเคยสงสัย ความดีที่เราทำไว้หายไปไหน คุณเคยไหมครับ ทำดีกับใครบางคนโดยที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครรู้ แล้ววันหนึ่งชีวิตกลับพังทลายจนอดคิดไม่ได้ว่า ที่ทำดีมาตลอดมันช่วยอะไรได้จริงหรือเปล่า เรื่องของพงษ์ชายธรรมดาคนหนึ่ง อาจทำให้คุณได้คำตอบ ที่ไม่ได้ดัง ไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่อุ่นพอจะทำให้หัวใจไม่หนาวอีกต่อไป พงษ์เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในโรงงานเล็กๆ ชานเมือง เงินเดือนพออยู่ได้ไม่เหลือเก็บ ชีวิตเขาเรียบง่ายและเงียบ ทุกเช้าเขาจะตื่นตีห้าต้มข้าวต้มง่ายๆ แล้วปั่นจักรยานไปทำงาน ระหว่างทางมีป้ายรถเมล์เก่าๆอยู่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมักมีหญิงชราขายพวงมาลัยนั่งอยู่เสมอ คุณยายตัวเล็ก หลังค่อม มือสั่นนิดๆ วันแรกที่พงซื้อพวงมาลัยไม่ใช่เพราะเขาอยากไหว้พระ แต่เพราะเขาเห็นว่าตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครซื้อของคุณยายเลย เขาจ่ายเงิน รับพวงมาลัยมาแล้วยิ้มให้ ขอบใจนะลูก ขอให้เจริญเจริญ พงยิ้มรับแล้วก็ทำแบบนั้นทุกวัน บางวันเขาไม่ได้ใช้พวงมาลัยก็เอาไปแขวนไว้หน้าห้องเช่า ให้กลิ่นหอมอ่อนๆลอยอยู่ หลายเดือนผ่านไป เขาไม่เคยคิดว่ามันคือการทำบุญสำหรับเขามันแค่ไม่อยากให้คนแก่ต้องนั่งขายของเปล่าๆ คืนหนึ่ง โรงงานที่เขาทำงานถูกปิดกระทันหัน เจ้าของธุรกิจล้มละลาย พงตกงานทันที เงินเก็บแทบไม่มี ค่าห้อง ค่าอาหาร ค่ารถ ทุกอย่างถาโถม เขาวิ่งหางานอยู่หลายสัปดาห์ แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับ คืนหนึ่งเขานั่งอยู่หน้าห้องเช่า ไฟในห้องมืดสนิท เขาไม่ได้เปิดเพราะอยากประหยัดค่าไฟ ลมพัดเอากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิแห้งจากพวงมาลัยเก่าๆที่แขวนไว้หน้าประตู เขามองมันแล้วพึมพำเบาๆ ทำดีมาตลอด แต่ชีวิตก็ยังเป็นแบบนี้ เช้าวันถัดมา ขณะที่พงษ์กำลังจะปั่นจักรยานออกไปหางาน มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดหน้าห้องเช่า หญิงกลางคนลงมาจากรถ เธอมองหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่ง ใช่คุณพงษ์ไหมคะ เขาพยักหน้าอย่างงงๆ เธอยิ้มอ่อนๆ แม่ฉันฝากมาหาค่ะ พงษ์จำไม่ได้ว่าเคยรู้จักเธอ จนกระทั่งเธอพูดต่อ แม่ฉันคือยายขายพวงมาลัยที่ป้ายรถเมล์ พงษ์นิ่ง แม่เล่าให้ฟังตลอดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซื้อพวงมาลัยทุกวัน วันที่แม่ล้มป่วย แม่ยังพูดถึงคุณ เธอหยิบซองเอกสารยื่นให้ ฉันเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ค่ะ กำลังหาคนช่วยดูแลร้านตอนกลางคืน แม่บอกว่าถ้าจะให้ไว้ใจใครสักคนก็ให้หาคุณ พงรับซองนั้นด้วยมือสั่นๆ ข้างในเป็นเอกสารสมัครงาน พร้อมเงินจำนวนหนึ่ง แม่ฝากมาค่ะ บอกเป็นค่าน้ำใจที่คุณเคยให้แกมาตลอด คืนนั้น พงนั่งอยู่หน้าร้านอาหารเล็กๆ ที่กลายเป็นที่ทำงานใหม่ของเขา ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดอกไม้จากพวงมาลัยหน้าร้านลอยมาเบาๆ เขาพึมพำกับตัวเอง ที่แท้มันไม่ได้หายไปไหน น้ำตาเขาไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจที่เคยหนักเบาขึ้นอย่างที่อธิบายไม่ถูก พงไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชีวิตหรูหรา แต่เขาไม่เคยขาดงานอีกเลย เขาทำงานด้วยความตั้งใจ และยังคงซื้อพวงมาลัยจากคุณยายคนอื่นที่ป้ายรถเมล์ใหม่เหมือนเดิม เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่า ความดีไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอเวลาที่เหมาะสมจะเดินกลับมาหาเรา บางครั้งผลของความดีอาจไม่ได้มาในรูปของเงินหรือชื่อเสียง แต่มาในรูปของมือที่ยื่นมาช่วยเราในวันที่เราไม่มีใครเลย ความดีทุกอย่างอาจกำลังเดินทางอยู่ แม้วันนี้คุณจะยังมองไม่เห็นก็ตาม คืนนี้ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ขอให้เรื่องของพงเป็นเหมือนแสงเล็กๆในใจคุณ พักผ่อนให้สบาย หลับด้วยหัวใจที่เบาขึ้นอีกนิด แล้วพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสทำความดีเล็กๆสักอย่าง ลองทำดูนะครับ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า วันหนึ่งมันอาจกลายเป็นแสงในวันที่ชีวิตของคุณมืดที่สุด ราตรีสวัสดิ์ครับ